ตอนนี้ลำบากมาก การหามัทฉะมาใช้ตอนเรียนชงชากลายเป็นเรื่องที่ยาก ในขณะที่เซนชะมีเหลือเฟือ อยากจะให้เซนชะบูมบ้างนะ ร้านบอกว่าหลายปีมานี้ลูกค้าต่างชาติเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ยอดขายปีนี้ก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สี่ เท่านะคะ พูดตรงๆก็อยากจะให้มัทฉะเลิกบูม เพราะว่าของที่ฉันชอบกำลังจะกลายเป็นของที่ขาดแคลน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวาเจแปนนะคะ ไหนใครชอบกินมัทฉะกันบ้างยกมือขึ้นให้ดูหน่อย เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นมัทฉะ lover กันใช่ไหม ตอนนี้นะคะมัทฉะก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในต่างประเทศ อย่างในไทยเราเนี่ยก็ฮิตกันมากๆ ไปไหนร้านไหนก็มัทฉะ ทั้งเครื่องดื่มทั้งขนม โดยเฉพาะอุจิมัทฉะของเกียวโตที่สายมัทฉะจะรู้กันดีว่าอร่อยคุณภาพดี สายมัทฉะตัวจริงเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องไปหาลองนะคะมัทฉะในญี่ปุ่นทั้งถูกส่งออกจำนวนมาก แล้วเวลานักท่องเที่ยวไปญี่ปุ่นก็ยังไปเหมาซื้อกันด้วย ทำให้ตอนนี้เริ่มเกิดปัญหาขาดแคลนมัทฉะค่ะ โดยเฉพาะที่ประสบปัญหาชัดเจนเลยก็คืออุจิมัทฉะ หลายๆร้านเนี่ยผลิตไม่ทัน มีการซื้อไปขายต่อในราคาสูง รวมถึงบางร้านก็จำกัดการซื้อแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอุจิมัทฉะมีความต้องการที่สูงมากๆ ทำให้ราคาเพิ่มจากปีที่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสกู๊ปข่าวช่วงนี้เนี่ยก็มีหลายช่องที่พาไปดูสถานการณ์มัทฉะขาดแคลนในญี่ปุ่นนะคะ เริ่มจากร้านคาเฟ่ร้านขนมมัทฉะต่างๆในตัวเมืองอย่างโตเกียวก่อนนะคะ ร้านนี้ค่ะ ร้านอิปุกุแอนมัทฉะที่โตเกียวบอกว่าปีนี้ลูกค้าต่างชาติเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ มีลูกค้าหลายชาติทั้งอเมริกายุโรปและเอเชีย ยอดขายก็เพิ่มขึ้นมาก ทุกคนต่างก็ชื่นชอบในมัทฉะต่อไปลองไปดูที่เมืองอุจิเกียวโตแหล่งผลิตอุจิมัทฉะกันบ้างนะคะ ร้านเก่าแก่แห่งหนึ่งในเมืองอุจิ ตอนนี้เนี่ยก็ทำงานยุ่งมากๆ เขาผลิตมัทฉะได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็ค แต่ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ ร้านบอกว่าหลายปีมานี้ลูกค้าต่างชาติเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ยอดขายปีนี้ก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สี่ เท่านะคะ มีทั้งลูกค้าซื้อหน้าร้าน แล้วก็มีลูกค้าต่างชาติที่มาซื้อออนไลน์ด้วย เวลาสั่งทีก็คือสั่งเหมาเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ อย่างเช่นสั่งมัทฉะสี่ชนิดชนิดละ สิบห้า กล่อง ทางร้านยังบอกด้วยนะคะว่าสินค้าของทางร้านถูกนำไปขายต่อบนเว็บออนไลน์ในต่างประเทศ ซึ่งราคาแพงกว่าหน้าร้านเท่าตัว เอว่าแต่เว็บที่ว่าเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนะคะเนี่ยมาต่อกันที่อีกร้านหนึ่งในเมืองอุจินะคะ ร้านนี้ใช้เครื่องโม่หินบดใบชาใช้เวลา สาม ชั่วโมง จะสามารถผลิตได้เพียง สองร้อย กรัมเท่านั้น ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มปริมาณการผลิตไปได้มากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ในขณะที่บางวันที่ลูกค้ากรุ๊ปใหญ่มาที่ร้าน ก็จะเหมาซื้อกันเยอะมากๆ ตอนนี้สินค้าก็ไม่เพียงพอนะคะ ร้านก็เริ่มมีมาตรการอย่างเช่น จำกัดการซื้อ สอง กล่องต่อ หนึ่ง คนนะคะอีกร้านหนึ่งนะคะ เขาเล่าว่าเมื่อก่อนจะมีมัทฉะราวๆ สิบ ชนิดวางจำหน่าย แต่ตอนนี้ก็เหลือมัทฉะแค่ชนิดเดียววางจำหน่าย เพราะว่าผลิตไม่ทันเลยนะคะ แล้วร้านก็จำกัดการซื้อแค่คนละ ห้า ชิ้นเท่านั้น แถมยังขอไม่ให้นำไปขายต่อ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเคยเจอสินค้าถูกนำไปขายต่อบนเว็บออนไลน์ราคาแพงมากกว่าถึง สาม เท่า ความบูมของมัทฉะยังส่งผลไปถึงภาคเกษตรกรรมที่เป็นคนทำไร่ชานะคะ ถึงขั้นมีชาวต่างชาติจำนวนมากเนี่ยส่งข้อความไปหาไร่ชาโดยตรงว่ากำลังหา partner ที่สามารถส่งมัทฉะให้ได้เดือนละ ห้าร้อย กิโลเป็นต้นนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็เท่ากับปีละ หกพัน กิโลเลยทีเดียวค่ะ แต่ตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่เกินกำลังไปมาก เพราะว่าความจริงแล้วทางไร่สามารถเก็บเกี่ยวได้ราวปีละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเท่านั้นนะคะ การส่งออกผงชาเขียวในปีนี้ที่หลักๆก็คือมัทฉะเนี่ยมีการส่งออกไปยุโรปเพิ่มขึ้น สอง เท่า ส่งออกไปไทยมาเลเซียเพิ่มขึ้นประมาณ สาม เท่า การบริโภคมัทฉะทั่วโลกเนี่ยตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับมัทฉะในญี่ปุ่นต่างก็กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆ ทั้งผลิตไม่ทันลูกค้าเหมาซื้อปริมาณเยอะ ถูกนำไปขายต่อแพงๆ และลูกค้าจากนานาประเทศก็ส่งข้อความมาขอสั่งซื้อสั่งผลิตปริมาณมากๆนะคะในขณะที่กระบวนการผลิตมัทฉะเนี่ยต้องใช้เวลาและก็ความพิถีพิถัน เป็นกระบวนการบดด้วยเครื่องโม่ ไม่สามารถที่จะเร่งความเร็วมากกว่านี้ได้นะคะ แล้วถ้าใช้ความเร็วมากกว่านี้เนี่ยก็จะเกิดความร้อน ทำให้เสียคุณภาพของมัทฉะไปอีก จึงไม่สามารถเพิ่มกำลังผลิตให้ได้เป็นปริมาณมากๆนะคะ ทำให้ร้านส่วนใหญ่ที่เผชิญปัญหาตอนนี้เนี่ยก็แก้ปัญหาด้วยมาตรการจำกัดจำนวนการซื้อค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่กักตุนไม่ซื้อไปขายต่อ
แต่ถ้ากำลังผลิตมันยังไม่พอ ก็ต้องมาลองชาแบบอื่นกันบ้าง นี่เลย ชาโมโมทาโร่ ชาข้าวบาเล่นำเข้าจากญี่ปุ่นหนึ่งกล่องมีห้าซอง ชงร้อนได้ ชงเย็นก็ได้ ไม่ได้เกิดปีชงก็ยังชงได้ คาเฟอีนไม่มี ดื่มได้ดื่มดีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ โดนแบบเย็นๆเข้าไปที เหมือนฟื้นจากความตาย ตะกายขึ้นมาจากขุมนรก ชาที่ดีขนาดนี้หาซื้อได้ที่ร้านของเรา รายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่างเลยจ้า
ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วคนญี่ปุ่นเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้กัน มาเริ่มกันที่ความเห็นแรกเลยนะคะ คุณคนแรกค่ะเขาบอกว่าอยากให้ตั้งราคาของมัทฉะให้เหมาะสมกว่านี้นะ คิดว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันถูกเกินไปแล้ว ความเห็นถัดมาค่ะเขาบอกว่าตอนมัธยมฉันอยู่ชมรมชงชา ได้ไปซื้อมัทฉะที่ร้านชาท้องถิ่นบ่อยๆ ตอนนั้นเนี่ยซื้อมัทฉะที่ถูกที่สุดมาใช้ชงในชมรม เจ้าของร้านบอกว่าอันนี้ก็อร่อยแล้ว เป็นมัทฉะที่ราคาไม่แพงแต่อร่อยกลมกล่อมร้านนี้ก็ยังอยู่ปัจจุบันลูกชายรับช่วงต่อ ซึ่งร้านต้องมีความสัมพันธ์อันยาวนานกับผู้ค้าส่งชา แต่ฉันกำลังกังวลว่าร้านชาในเมืองเล็กๆเช่นนี้จะได้รับผลกระทบจากการขึ้นราคามัทฉะไปด้วยไหมนะ ความเห็นถัดมานะคะ คุณคนนี้เขาบอกว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ มัทฉะได้รับความนิยมอย่างมากจนสู้กับรสคลาสสิกอย่างช็อกโกแลตและก็สตรอเบอรี่ได้เลยดังนั้นจึงมีหลายบริษัทที่ต้องการซื้อมัทฉะคุณภาพสูงจากญี่ปุ่น เพราะว่าชาเขียวที่ต่างประเทศเนี่ยไม่อร่อย แต่ยังไงฉันก็หวังว่าสินค้าดีๆของญี่ปุ่นที่ควรใช้ในญี่ปุ่นจะไม่ถูกส่งออกไปจนหมด ถ้าอยากสัมผัสของดีของญี่ปุ่นก็อยากจะให้ไปสัมผัสถึงญี่ปุ่นเลย และก็ไม่อยากให้สินค้าแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยถูกเอาไปขายต่อถูกๆด้วย ความเห็นต่อมาค่ะเขาบอกว่าคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มการผลิตมากขึ้นอีกนิด มัทฉะกลายเป็นรสชาติฮิตระดับมาตรฐานไปแล้ว คุณคนถัดมาค่ะเขาบอกว่าเลิกพูดว่าถูกเอาไปขายต่อโกงราคาเท่าตัว แต่หันมาคิดถึงวิธีการปกป้องแบรนด์มัทฉะของญี่ปุ่นได้แล้ว อย่างเช่นการขายในต่างประเทศ ก็น่าจะให้วางขายเฉพาะในซูเปอร์มาร์เก็ตที่กำหนด แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าสร้างสมาคมเครือข่ายเพื่อร่วมมือกันก็จะทำให้ขายได้ในปริมาณที่มาก ผมคิดว่ามูลค่าของแบรนด์เนี่ยจะพังทลายได้ถ้าคิดถึงแค่ในมุมมองของผู้ค้าปลีกและคุณคนถัดมาค่ะเขาบอกว่าถึงเวลาที่ต้องดำเนินมาตรการโดยเร็วที่สุดในขณะที่ยังมีความต้องการอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้ฐานการผลิตมัทฉะไปอยู่ต่างประเทศหมด คือหมายถึงว่าเอาใบชาจากญี่ปุ่นแต่ไปบดกันเองในต่างประเทศค่ะ เขาก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะคะ คุณคนถัดมาค่ะ เขาแสดงความเห็นไว้ว่าคาเฟ่มัทฉะกำลังบูมในต่างประเทศ เหมือนที่คนญี่ปุ่นซื้อกาแฟที่สตาร์บัคแล้วก็มาถ่ายรูปแชะๆลงโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยคนซื้อมัทฉะแล้วก็มาถ่ายรูปเยอะแยะไปซึ่งร้านเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ใช่ร้านญี่ปุ่นด้วย เป็นคนชาติอื่นที่ใช้จังหวะที่มัทฉะบูมมาเปิดร้าน เรียกว่าญี่ปุ่นไม่เชี่ยวชาญ หรือคนชาติอื่นเขามีจิตวิญญาณทางธุรกิจที่แข็งแกร่งกว่ากันนะ และคุณคนถัดมาค่ะ เขาแสดงความเป็นห่วงว่า ในที่สุดมัทฉะจะกลายเป็นสินค้าที่คนญี่ปุ่นทั่วไปไม่อาจเข้าถึงหรือเปล่า ฉันกังวลว่านับจากนี้ไปญี่ปุ่นจะยากจนมากขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะถึงยุคที่ของหลายๆอย่างถูกซื้อโดยคนต่างชาติแต่คนญี่ปุ่นซื้อหาไม่ได้ คุณคนถัดมานะคะ เขาก็ตั้งข้อสงสัยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าอุจิมัทฉะที่ขายในต่างประเทศจะมีปริมาณมากกว่าปริมาณการผลิตซะอีก บรรจุภัณฑ์ของอุจิมัทฉะแท้ถูกนำมาใช้ซ้ำขายเป็นของปลอมอะไรแบบนี้หรือเปล่า เหมือนกับการขายไวน์ปลอม ความเห็นถัดมาค่ะ เขาบอกว่าเมื่อของบางสิ่งบางอย่างกำลังเป็นที่นิยม ก็มักจะมีคนที่ฉกฉวยประโยชน์จากสิ่งนั้นอยู่เสมอ และในที่สุดก็จะมีสินค้าคุณภาพตามปรากฏขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เราคนฉกฉวยโอกาสทำกำไรได้มากที่สุด ในขณะที่ชื่อเสียงสินค้าเนี่ยเสื่อมถอยไปแล้ว เมื่อนั้นพวกเขาก็จะหายตัวไป ปรากฏการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณคนถัดมาป่าวประกาศเลยจ้า บอกว่าถึงทุกคนในต่างประเทศ เมืองนิชิโอะจังหวัดไอจิก็มีการผลิตมัทฉะที่เฟื่องฟูอยู่เหมือนกันนะ คนญี่ปุ่นอีกคนก็เช่นกัน เขาบอกว่าชาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงอุจิเท่านั้น อยากให้ได้ลองชาจากภูมิภาคอื่นๆกันด้วยล่ะ คุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ลำบากมาก การหามัทฉะมาใช้ตอนเรียนชงชากลายเป็นเรื่องที่ยาก ในขณะที่เซนชะมีเหลือเฟือ อยากจะให้เซนชะบูมบ้างนะ คุณคนถัดมาเขาบอกว่าพูดตรงๆก็อยากจะให้มัทฉะเลิกบูม เพราะว่าของที่ฉันชอบกำลังจะกลายเป็นของที่ขาดแคลน และความเห็นสุดท้ายค่ะก็บอกว่าเข้าใจว่าตอนนี้คนกำลังหลงไหลของดีๆในญี่ปุ่น แต่หากไม่มีการดำเนินมาตรการใดๆเพื่อรักษาไว้ ประเพณีและสินค้าคุณภาพของญี่ปุ่นก็อาจจะค่อยๆเสื่อมหายไป เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ปัญหาเรื่องการขาดแคลนมัทฉะเนี่ยก็มีความซับซ้อนมองได้หลายมุมนะคะ คนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีความคิดเห็นที่หลากหลาย บางคนก็อยากจะให้แก้กันที่ระดับประเทศเลย ที่ภาครัฐควรเข้ามาจัดการดูแล ร้านค้าเองก็อาจจะต้องปรับราคาให้สมเหตุสมผลขึ้น หรือแก้ปัญหาด้วยการสร้างทางเลือกชาอื่นๆ ดันหลังชาตัวอื่นๆ ให้บูมให้ได้เหมือนมัทฉะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าคนดื่มมัทฉะจะรู้ว่าพอเข้าสู่วงการมัทฉะแล้วมันออกยากมากค่ะ แต่พอเกิดปัญหานี้เนี่ยส่วนตัวพิชารู้สึกว่าก็ไม่ชอบซื้อของแพงด้วย คิดว่าน่าจะดีกว่าถ้ามีชาแบบอื่นๆ อร่อยๆ มาให้กินเพิ่มทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ ไลน์ แอดมารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า